สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายฟูนกเม่งผู้ชมเห็นไหมครับว่านี่ชื่อเกมอะไร เกมท่อรถนะครับมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ท่อรถ นะเสียงเกมเสียงรถนะครับ เป็นแบบโปรนะครับ นะผู้ชม ของผมโปรนะครับ นี่ มีรถหลายคันเลยนะครับ แต่ว่าขี้เกียจบอกชื่อนะครับ ดูกันเองนะครับ นี่ นี่ ลองฟังเสียงรถตรงนี้กันก่อนนะครับเฮ้ยไม่เอา เราเอาคนหาคันแรกดีเลย คันแรกคือคันนี้นะครับเอาไม่เอา นี่ คันแรกคันนี้ถูกเรา อ่า โอเค คันแรกคันนี้นะครับผู้ชมโอเค โอเค เอาใหม่นะฟังเสียงสตาร์ทนะครับผู้ชม เห็นไหม นี่แล้วก็เวลาเร่งเครื่องนี้แบบนี้ ขับง่ายนะแต่ชีวิตจริงไม่รู้จะง่ายเปล่า โอเคเราลองดูกัน เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า แล้วก็เกียร์หก ดูที่ว่าวิ่งเท่าไหร่ ดูนะครับผู้ชม ตอนนี้พุ่งเลยนะครับผู้ชม วิ่งไปเลยนะครับ โอ้สองร้อยเจ็ดแปดเจ็ดเก้าโอ้โห นี่คือความเร็วแล้วนะแต่ว่าเร็วไม่มาก โอ้สามร้อย อุ้ย สามร้อยยี่สิบเอ็ดนี่นะครับ โอ้ ไม่ใช่แบบเกียร์แบบนี้นะอืม ปุ้งไวมากมันไวไม่ค่อยมากเอาลองรถแอมเมนตาไซกัน ดูไว้นะครับ สามร้อยห้าสิบสามนะครับ สามร้อยห้าสิบสาม คือกงก็เร็ว โอเคคันนี้ ทำแบบ เอาลองดู ลองดูนะครับทุกคน มีถึงเกียร์ห้า มีถึงเกียร์ห้านะเอาใหม่นะเอาใหม่ใหม่ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ความเร็ว ดูนะครับทุกคน โอ้ ดูดิว่าความเร็วเท่าไหร่ โอ้ว้าว ความเร็ว สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด คันนี้ ดูซิว่าเร็วเท่าไหร่ โอ้ โหลดโปรนะครับทุกคน โอ้ดูดิ ดูนะครับทุกคน ดูดูนะครับทุกคน ดูเสียงหน่อยนะครับผู้ชม วิ่งสามร้อยกว่านี่นะผู้ชม โอเค ลงที่อันที่ไม่ใช่รถ มันไม่บอกความเร็ว โอเคเมนตาไซ ผมว่าน่าจะวิ่งช้านะ โอเคดูกันนะครับ วิ่งร้อยเจ็ดสิบนี้ถึงกับกะแล้วนะ มันต้องวิ่งให้เร็ว โอเคเดี๋ยวที่เปิดไฟ โอเคไป ผมว่า ผม เขาวิ่งเหมือนเครื่องบินเลยนะครับผู้ชม บินเหมือนเครื่องบินเลย โอ้ก็เร็วอยู่นะ ว้าว วิ่งสามร้อยสิบสามนะครับ โอเค วิ่ง ดูกัน กันอีกหนึ่งคันนะครับ โอเคเหมือนเลย วิ่งเร็วอยู่นะ วิ่งสีแดงเลยนะครับ หกร้อยหนึ่งครับ สามร้อย สามร้อยสองมาลองรถกันนี้ดู โอ้ว้าว ดูนะครับทุกคน ดูไว้ สามร้อยหนึ่ง แถวหน้าเราก็มารีวิวก็สำหรับนี้ลากันไปก่อนก็ แล้วเราเล่นมาครับนะครับบ๊ายบาย